ในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์หนล่าสุดที่แมนยูสามารถบุกไปเอาชนะแมนซิตี้ได้ถึงถิ่นเอติฮัดสเตเดียม ผมมีคำถามสำหรับเด็กผีครับ ว่าถ้าไม่นับอามัดเดียโลที่มีส่วนกับทั้งสองประตู คุณเลือกใครเป็น Man of the Match ก็ต้องขออภัยแฟนทีมอื่นเลยนะ ที่ช่วงนี้ผมต้องลงเรื่องของแมนยูเยอะหน่อยนะครับ เพราะกำลังฟินกับชัยชนะที่ได้ที่เอติฮัดสเตเดียมเนาะ ก็ผมเห็นหลากหลายนะครับโอ้โห เกมล่าสุดเนี่ยมีคนที่เราชมได้หลายคนมากๆนะ ความเป็นจริงอ่ะอามัดเดียโลเนี่ยไม่ต้องสงสัยครับ ยังไงเขาเป็น Man of the Match อยู่แล้ว แต่ครับไม่นับอามัดเนี่ยก็ยังมีหลายคนที่ฟอร์มเข้าตามากๆนะครับ โดยเฉพาะมี สอง คนเลยที่ผมรู้สึกว่า ได้ใจผมไปเลยนะครับอ่ะผมไล่เรียงให้ ห้า คนนะ โดยสุดท้ายฟังจนจบแล้ว คอมเมนต์ด้วยนะครับว่าคุณเลือกใครจาก ห้า คนนี้ หรือคุณจะจัดอันดับก็ได้ เพราะนี่คือผมเรียงลำดับตามที่ผมชอบน้อยไปสู่ชอบมากนะ โอเค คนที่ ห้า ครับ คนที่ห้าเนี่ยผมเลือกด้วยความพิศวาสนะครับ ผมเลือกด้วยความที่อยากให้กำลังใจเขาอะครับ ถูกต้องครับ เดอะหมุน เดอะหมุนอาจจะไม่ได้มีส่วนร่วมกับประตู หรือไม่ใช่คนทำแอสซิสต์ไม่ใช่คนทำประตูนะครับ แต่ สอง เกมที่ผ่านมาเนี่ย ทั้งเกมกับวิตอเรีย เพลเซนและเกมกับแมนซิตี้ การลงมาของเขาอะผมรู้สึกว่ามันสร้างสมดุลทางฝั่งขวาเว้ย ผมรู้สึกว่าเขากับอามัดแม่ง combo แล้วเข้ากันมากนะครับ ในเกมกับวิตอเรีย เพลเซนเนี่ยเขาลงมานาทีเดียวนะครับ เขาพาบอลขึ้นหน้า แล้วเขาก็สามารถจ่ายบอลไปให้อามัดแตกลอกขาไปยิงนั่งมานำมาซึ่งประตูแรกในวิตอเรีย เพลเซนนะ เกมล่าสุดครับ พอเขาลงมามันดูวูบวาบมากขึ้นแล้วเขาดูไม่ฝืนเหมือนเมื่อก่อนครับ สิ่งที่ผมชอบเขาคือทัศนคติเขาดีมากนะ เขาไม่ได้เล่นเยอะครับ แต่ลงมาแล้วเขาเล่นพยายามเล่นเพื่อให้เข้าระบบของอาโมริมอย่างที่อาโมริมบอกเลยครับ ทุกคนสามารถเล่นในระบบของเขาได้ ถ้าพยายามมากพอก็จะมีพื้นที่ในทีมเนาะ น่าให้กำลังใจครับเดอะหมุนนี่แค่คนแรกล่อเป็นนาทีกว่าแล้วนะ คนที่สองครับสั้นๆ มัสราวี มัสราวีเนี่ยผมแบบผมชอบบ้างนะ เขาได้โจทย์ยากนะครับ การตามโดกูไม่ใช่เรื่องง่ายนะ แต่ทั้งเกมโดกูแทบเอาเขาไม่ลงนะครับ และมีช็อตที่ผมชอบที่สุดคือนาทีที่ เจ็ดสิบสาม ที่เขาแย่งบอลจากตีนของโดกูเนี่ย ไปจ่ายต่อให้ฮอยลุนแทงต่อไปให้บรูโน่ แฟร์นันเดสหลุดเข้าไปยิงนะครับ ถ้าลูกนั้นเข้า เขาจะมีส่วนร่วมกับประตูทันทีนะ มัสรุยคือคนที่สองนะครับ ต่อไปคนที่สามครับ ใครดีวะ ลิซันโดมาร์ติเนสแล้วกันครับ ลิซันโดเนี่ยดุดันนะ เกมนี้นะผมชอบเขานะครับ โดยเฉพาะลูกที่สองเนี่ย โอ้โห การบอลบอลของเขาดีมาก จริงๆอ่ะ การวางบอลของเขาว่าช่วงหลังเขาจะมีการปะทะหรือลูกกลางอากาศที่ไม่ค่อยดี แต่ลูกออกบอลจากเท้าเขาเนี่ยไว้ใจได้นะครับ ในทุกๆเกมจะมีช็อตสวยๆให้เราเห็นเสมอนะ และล่าสุดครับ การทำแอสซิสต์ที่สองอันนี้ต้องให้นะครับ แต่มีอีกสองคนที่ดีกว่านั้น อันดับที่สองกับอันดับที่หนึ่งเนี่ยผมลังเลจังเลยอ่ะ อ่ะ ที่สองครับ มานูเอล อูกาเต้ ยิ่งเล่นยิ่งดีนะ ความเป็นจริงดีตั้งแต่มาจับคู่กับคาเซมิโร่ในยุคของอ่ารูฟานิสรอยแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้พลังงานของเขาถึงขนาดที่บรูโน่ต้องแซวว่า เฮ้ย คุณหยุดวิ่งหรือยังนะครับ บางคนเล่นมุกถึงขนาดว่า เมื่อคืนอูกาเต้ไม่ได้นั่งรถบัสกลับนะ เมื่อคืนอูกาเต้แม่งวิ่งจากเอติฮัดสเตเดียมกลับไปเคลินตัน แล้ววิ่งจากเคลินตันกลับไปที่บ้านตัวเองนะครับ วิ่งเยอะมาก เมื่อคืนนี้ผมชอบมาก ความเป็นจริงนี่คืออีกหนึ่งคนที่ผมอยากให้เป็น เอ็ม วี พี เมื่อคืนนี้เลยนะ แต่ครับไม่นับอามัดยังมีอีกหนึ่งคนครับ ฉายาที่พี่จอมให้เขานะ The King Harry Maguire เมื่อคืนนี้สุดมากครับ เมื่อคืนนี้ต้องบอกเลยว่า โอ้โห ถ้าฟอร์มอย่างนี้นะ ขอแค่ไม่เจ็บอ่ะ อืม คือช่วงหลังๆอ่ะแม็กควายมีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บมารบกวนเรื่อยๆเนาะ อายุเขาก็เลขสามแล้วนะครับ ก็เข้าใจได้ แต่ผมมองว่าแมนยูไนเต็ดควรต่อสัญญานะครับ ถ้าเขาไม่เรียกร้องสัญญาที่แบบค่าเหนื่อยเยอะๆนะ ด้วยอายุเขาอะครับสองปีสามปีให้เขาไปเถอะนะครับ ยุคนี้วิทยาศาสตร์การกีฬามันดีนะครับ อย่างอีแวนเนี่ยอยู่กับเราถึงสามสิบเจ็ดนะ อย่างเดียโก้ซิงวาอย่างเงี้ยครับ คืออาจจะเจ็บบ้างพักบ้าง แต่เวลาเขากลับมาเขาเต็มที่เสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยแฮร์รี่แม็กไกวร์ควรต่อสัญญาและล่าสุดมีข่าวว่าหลายทีมให้ความสนใจเขาแต่เขาเลือกที่อยากจะอยู่ต่อนะครับ ก็อยู่ที่สโมสรว่าจะยื่น สัญญาให้เขายังไงนะ แต่ผมเชื่อว่าเขาจะอยู่ต่อกับแมนยูไนเต็ดครับ อยากเห็นเขาอยู่กับแมนยูไปอีกหลายๆปีนะครับ เขาเป็นคนที่ทัศนคติทัศนคติดีมากนะ เราเคยด่าเขาขนาดไหนนะครับ แต่เขาฟังฝ่าอุปสรรคมาจนวันนี้ เด็กผีหลายคนชอบเขานะ ผมก็ชื่นชมเขาในแง่ของทัศนคตินะครับ และเมื่อคืนนี้ เขาคือ Man of the Match อันดับที่สองเป็นรองจากอามัดเดียโลครับ ของคุณมีใครบ้างไล่เรียงมานะครับ เรียงมาห้าอันดับก็ได้หกอันดับสี่อันดับสามอันดับก็ได้แล้วแต่คุณหรือจะเลือกมาแค่คนเดียวก็ได้ และกดติดตามช่องให้ด้วยนะ